รถในฝันของหลายๆ คนนะคะที่เรียกได้ว่าสักครั้งในชีวิตเราขอเป็นเจ้าของและขับ Benz Sport เปิดประทุนกันดีกว่า เวลาที่เราเปิดปิดหลังคาเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะคะ และเรายังสามารถใส่ของไว้ใน compartment ด้านหลังได้อยู่ แม้ว่าเราจะกำลังเปิดปิดหลังคาอยู่นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าสะดวกมากๆ พิมพ์นิยมมากๆนะคะ service ง่ายดูแลง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้พร้อมกันเนี่ยหลาย ๆ รุ่นมากๆ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกๆ คนเลยนะคะ พบกับหนึ่งเน้งเองค่ะธิดาหวังดำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall และวันนี้ค่ะรถเข้าใหม่นะคะ จัดอยู่ในทำเนียบรถในฝันของหลายๆ คนนะคะ ที่เรียกได้ว่าสักครั้งในชีวิตเราขอเป็นเจ้าของและขับ Benz Sport เปิดประทุนกันดีกว่า และซื้อตอนไหนจะดีเท่ากับซื้อตอนนี้นะคะ now นะคะ และตอนนี้กำลังจะเข้าช่วงปลายปีอากาศหนาวแล้วด้วย เพราะฉะนั้นปีนี้หนาวเร็วนะทุกคนกรมอุตุบอกปลายเดือนตุลาก็หนาวแล้ว เพราะฉะนั้นรถประทุนต้องเข้าแล้วค่ะ รถเปิดประทุนต้องเข้าแล้วนะคะ คันนี้เป็น SLK 200 AMG นะคะ มือเดียวจากศูนย์เบนซ์เลิศเลิศไมล์น้อย 70,000 โล สีขาว เบาะดำด้ายแดงเบลแดงพิมพ์นิยมสุดๆนะคะ ใครพร้อม F ก็รับน้องไปอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ ราคานะคะ 1,790,000 เท่านั้นเอง วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเขากันดีกว่านะคะ กับ SLK 200 ค่ะ รถเปิดประทุน Roadster สุดยอดนิยมของ Mercedes-Benz นั่นเองค่ะ SLK 200 AMG คันนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Sport Package เต็มๆ หล่อๆ รอบคัน ทั้งกันชนหน้า AMG ที่มีเส้นสาย ดูเหลี่ยมดูคมดูดุดันในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟหน้าที่มีbackground ด้านในเป็นสีดำนะคะ ดูดุดันอีกด้วยล้อแม็กนะคะ เป็นเหมือนมงกุฎของชุดแต่งของตัวรถเลยทีเดียว มาด้วยลาย 5 ก้านนะคะ AMG มาจากโรงงานแบบนี้เลยทีเดียว ด้านข้างนะคะ จะโดดเด่นด้วยตัวครีบด้านข้างที่เป็นโครเมียม อยู่ภายในตัวสันมุมของตัวรถที่ลากยาวตั้งแต่ บังโคลนหน้ามาจนถึง ประตูนะคะ ลากต่อไปที่เส้นด้านบนนะคะ ที่ดูเหลี่ยมสันไปถึงฝากระโปรงท้ายเลยทีเดียวค่ะ เวลาที่เราเปิดประทุนนะคะ ก็จะเห็นความเซ็กซี่ของตัวรถประมาณนี้เลยมองเข้าไปเห็นภายในอีกด้วยค่ะ อะไรจะลงตัวไปกว่านี้นะคะ กับภายนอกสีขาว ภายในเนี่ยเป็นสีดำด้ายแดงนะคะทำให้ดูsporty มากๆ แล้วก็ดูไม่เบื่อเลยนะคะทุกคน ออปชั่น top ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวมือจับนะคะ ที่เป็น keyless go เพียงแค่เราพกกุญแจไว้ในกระเป๋า เราก็สัมผัสตัวรถนะคะ เปิดออกมาแบบนี้เลย ก็จะ สามารถเข้าตัวรถได้อย่างง่ายดายนะคะซูมให้เห็นตัว interior นิดนึงด้วยความที่ SLK เนี่ยเขาเป็นรถในตระกูลรถสปอร์ตนะคะ เพราะฉะนั้นการตกแต่งภายในเนี่ยจะใช้วัสดุที่หรูหรามากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเบาะนะคะที่เป็นสีดำจะเห็นว่ามีตะเข็บสีแดงเนี่ยอยู่รายรอบนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว belt สีแดงค่ะ ที่เด่นทั้งเวลาคาดอยู่บนตัวของคนขับและผู้โดยสารนะคะ แล้วก็เด่นเวลาที่ประดับอยู่บนเบาะอย่างนี้ก็คือดูจี๊ดมากๆเลย ส่วนพวงมาลัยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นพวงมาลัย AMG Sport Package นะคะ 3 ก้านโครเมียมปลายตัดนะคะที่เรียกว่ารอให้คุณมาสัมผัสโอบอุ้มเขามากๆ ใครพร้อมที่จะจับพวงมาลัยพวงนี้นะคะ แล้วก็ ไปตระเวนนะคะ ท่องเที่ยวในที่ในฝันนะคะ พร้อมๆกันก็มาเลยค่ะ คุณทวัชชัยนะคะ คุณวินตู้ซิ่งคุณวิทยานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวนิ้งจะขอ เข้าไปนั่งให้ดูนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ พวงมาลัยนะป้าหล่อๆ คาด belt มาหล่อๆแบบนี้นะคะ belt แดง เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดู option กันนะคะ ตัวนี้เนี่ยแป้นเบรกแป้นคันเร่งจะเป็นโครเมียมด้วยนะคะทุกคน เพียงแค่เราเหยียบเบรกแบบนี้ แล้วก็ กดปุ่มสตาร์ทแบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นเลขไมล์ 79,800 กิโลเท่านั้นนะคะ ตัวแดชบอร์ดเนี่ยจะเห็นว่าด้านในเนี่ยจะเป็นลายนะคะ ที่เป็นตารางให้ความรู้สึกแบบรถสปอร์ตอีกด้วยนะคะ ในตัวส่วนกลางของรถเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจากฝั่งนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า ใครมีคำถามอะไร สามารถถามมาได้แบบเรียลไทม์เลยนะคะ เพราะว่านิ้งจะคอยตอบคำถามทุกท่านแบบสดๆกันเลย มองมาทางนี้นะคะ เราจะเห็นตัว Sport Chrono Package นะคะ นาฬิกากลางที่อยู่ข้างบนคอนโซลนะคะ ตัวนี้เป็นนาฬิกาบอกเวลา แต่ทำให้ดูคล้ายกับนาฬิกาจับเวลาในสนามแข่งเพื่อให้ได้feeling ของรถสปอร์ตนั่นเองนะคะ ตัวจอเนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ได้อย่างง่ายดายนะคะ ด้วยตัวปุ่ม Command Controller ตัวนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังสามารถปรับโหมดของการขับขี่ได้ตั้งแต่ Sport Eco แล้วก็ Manual อีกด้วยนะคะ พื้นที่เก็บของก็คือสบายมากๆค่ะทุกคน สามารถที่จะ เปิดเก็บของได้ต่อสาย AUX นะคะ เข้ากับมือถือของเรานะคะ ชาร์จด้วย USB ได้ง่ายดายมากๆค่ะ และสำหรับคนที่อยากดูว่าเวลาปิดหลังคาแล้วเป็นยังไงนะคะ เรามาปิดหลังคากันไปพร้อม ๆ กันเลย เวลาที่เราเปิดปิดหลังคาเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะคะ และเรายังสามารถใส่ของไว้ใน compartment ด้านหลังได้อยู่ แม้ว่าเราจะกำลังเปิดปิดหลังคาอยู่นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าสะดวกมากๆ เรียกได้ว่าค่ะเป็นรถสปอร์ต roadster ที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยทีเดียว คราวนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับ SLK เนี่ยนะคะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินอย่างเดียวเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน M271 นะคะ ที่พิมพ์นิยมมากๆนะคะ service ง่ายดูแลง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้พร้อมกันเนี่ยหลาย ๆ รุ่นมาก ๆ ตั้งแต่ E 200 C 200 SLK 200 นะอะไรต่างๆ อีกมากมายก็คือใช้เครื่องบล็อกนี้นะคะ เป็นเครื่องบล็อก M271 ที่ทำงานร่วมกันกับเทอร์โบนะคะทำให้feeling ของการขับเนี่ยมี boost นะคะตั้งแต่ตีนต้นนะคะ เรียกว่าการทำงานของ turbocharge เนี่ยทำให้เครื่องยนต์ที่มีขนาดไม่ต้องใหญ่มากก็คือ 1,800 ซีซีนะคะ แต่สามารถที่จะ มีสมรรถนะการขับขี่เนี่ยตอบสนองได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ
ไฟหน้าส่องแสงได้ไกลสุดเท่าไหร่ครับ ตรงนี้หมด
ไฟหน้าตัวนี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 300-400 เมตรนะคะ ไม่แน่ใจต้องลองเช็คสเปคอีกทีหนึ่งนะคะ พูดถึงของแถมกันรัวๆบ้างนะคะ Benz Motor Mall เนี่ยเรียกว่าดูแลคุณตั้งแต่วันจองไปจนถึงตลอดอายุการใช้งานของตัวรถเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องไส้กรองนะคะ ด้วยน้ำมันเครื่องนำเข้าฟรี 1 ปี 2 ครั้ง สปาแพ็กเกจนะคะ 2 ปี 4 ครั้ง ไม่ว่าวันที่คุณออกรถไปมันสวยอย่างไรใน 2 ปี 4 ครั้งนี้ ทุกครั้งที่คุณกลับเข้ามาคุณก็จะได้รถสวยใหม่ ไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศให้ฟรีอีก 1 ปีอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาอยู่ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะคะ เร็วที่สุดเบอร์โทรฮอตไลน์ 092-924-5641 หรือถ้ายังไม่อยากโทรสามารถที่จะ add ไลน์ Official เข้ามาคุยกับเราได้เลยที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นะคะ และก็อีกเช่นเคย ถ้าใครอยากเห็นอัปเดตสต็อกรถสวยๆ ใหม่ๆ ก่อนใคร สามารถเข้าไปดูได้ที่ Line Open Chat ของ Benz Motor Mall นั่นเองค่ะ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ ยินดีกับเจ้าของใหม่ล่วงหน้าด้วยกับรถ Benz Sport เปิดประทุนในฝัน SLK 200 AMG มือเดียวจากศูนย์เบนซ์คันนี้ค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ